เสียงกรีดร้องดังลั่นขณะชุดเจ้าสาวขาดวิ่นปลิวไสวกลางสายลมทะเลทราย วรรณวิไลหยุดหายใจเมื่อรู้ว่ารถม้าที่พาเธอหนีงานแต่งงานพังลงอย่างไม่ทันตั้งตัว ทรายร้อนระอุไม่เท้าเปลือยของเธอขณะล้มตัวลงบนพื้นแห้งผาก กลิ่นคาวเลือดจากม้าที่บาดเจ็บฉุนจมูกจนเธอแทบอาเจียนออกมา เธอมองไปรอบตัวด้วยหัวใจเต้นระส่ำทะเลทรายกว้างไกลสุดลูกหลูลูกตา ไม่มีทางเลือกอื่นเธอต้องหนีให้พ้นจากอดีตที่ตามหลอกหลอน เพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้เธอยังยืนอยู่หน้าพิธีแต่งงานที่หรูหรา คู่หมั้นของเธอคือชายที่พ่อเลือกให้เพื่อล้างหนี้สินมหาศาล เขาเป็นนักธุรกิจโหดเหี้ยมที่ทุกคนในเมืองหวาดกลัว วรรณวิไลรู้ดีว่าถ้าแต่งงานไปชีวิตเธอจะกลายเป็นนรก เธอวางแผนหนีมานานแต่ไม่เคยคิดว่าจะกล้าทำจริง จนกระทั่งเธอได้ยินเขาคุยโทรศัพท์ถึงแผนฆ่าพ่อเธอหลังพิธี หัวใจเธอเต้นแรงราวกลองรบเมื่อตัดสินใจฉีกชุดเจ้าสาวแล้ววิ่งหนี รถม้าที่ขโมยมานั้นพาเธอมาถึงจุดนี้ก่อนมันจะล้มตายลง ตอนนี้เธออยู่ตัวคนเดียวท่ามกลางแดดแผดเผาและความเงียบที่น่าสะพรึง ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์ดังก้องมาจากขอบฟ้าแห้งแล้ง ฝุ่นทรายฟุ้งกระจายเมื่อรถจีปะสีดำพุ่งตรงเข้ามาหาเธอ วรรณวิไลยกมือขึ้นป้องหน้าหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าออกอ รถหยุดลงชะงักผู้ชายในชุดคลุมสีขาวก้าวลงมาด้วยท่าทางสง่างาม ใบหน้าคมเข้มของเขาถูกแดดส่องจนดูราวเทพเจ้าแห่งทะเลทราย เธอคือใครทำไมมาอยู่ที่นี่คนเดียวเสียงทุ้มของเขาดังถาม วรรณวิไลอ้าปากแต่พูดไม่ออกความกลัวฉุดรั้งคำพูดเธอไว้ เขาก้าวเข้าใกล้ดวงตาสีน้ำตาลเข้มจ้องมองเธอราวจะทะลุถึงวิญญาณ ฉันชื่ออาลีเป็นเจ้าของที่ดินแถบนี้เขาพูดต่อโดยไม่รอคำตอบ วรรณวิไลตัวสั่นเมื่อนึกถึงข่าวลือเรื่องมหาเศรษฐีลึกลับแห่งตะวันออกกลาง ผู้ชายคนนี้มีอำนาจมากพอจะซื้อเมืองทั้งเมืองได้ในพริบตา แต่ทำไมเขาถึงมาปรากฏตัวที่นี่ตรงหน้าเธอตอนนี้ ฉันหนีมาเธอพูดออกไปในที่สุดเสียงสั่นเครือด้วยความตื่นเต้น อาลียกคิ้วขึ้นเล็กน้อยใบหน้าเขายังคงนิ่งราวหินผา หนีจากอะไรหรือว่าใครคำถามของเขาคมกริบราวมีดอ วรรณวิไลกลืนน้ำลายก่อนตัดสินใจเล่าความจริงบางส่วน จากงานแต่งงานที่ฉันไม่ต้องการจากผู้ชายที่ฉันเกลียดเธอตอบ อาลีมองเธอนิ่งก่อนยิ้มมุมปากอย่างลึกลับ น่าสนใจฉันชอบคนที่กล้าท้าทายโชคชะตาเขาพูดแล้วยื่นมือมา วรรณวิไลลังเลมือของเขาดูแข็งแรงและอบอุ่นอย่างน่าประหลาด เธอคว้ามันไว้โดยไม่รู้ว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของหายนะหรือโอกาส เขาพาเธอขึ้นรถกลิ่นน้ำหอมราคาแพงของเขาลอยอบอวล รถพุ่งทะยานไปบนผืนทรายความเร็วทำให้หัวใจเธอเต้นระทึก เธอไม่กลัวเหรือขึ้นรถกับคนแปลกหน้าแบบนี้เขาถามยิ้มยิ้ม ฉันกลัวแต่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเธอตอบด้วยน้ำเสียงท้าทาย อาลีหัวเราะเบาๆเสียงนั้นทั้งน่าหลงไหลและน่าขนลุกพร้อมกัน เธอน่าสนใจกว่าที่คิดฉันจะพาเธอไปที่ปลอดภัยเขาบอก วรรณวิไลมองออกไปนอกหน้าต่างภาพทรายไหลผ่านเร็วราวสายน้ำเธอไม่รู้ว่าเขาจะพาไปไหนแต่รู้สึกถึงพลังงานแปลกๆจากเขา หลังขับรถนานแสนนานโอเอซิสสีเขียวผุดขึ้นกลางทะเลทราย คฤหาสน์หรูหราตั้งตระหง่านราวปราสาทในเทพนิยาย ที่นี่คือบ้านของฉันอาลีพูดขณะจอดรถหน้าประตูใหญ่ วรรณวิไลตื่นตะลึงจนพูดไม่ออกความมั่งคั่งของเขาน่าทึ่งเกินจินตนาการ เธอก้าวลงจากรถเท้าแตะพื้นหินอ่อนเย็นเฉียบที่ขัดเงา เธออยู่ที่นี่ได้จนกว่าทุกอย่างจะปลอดภัยเขาบอกด้วยน้ำเสียงจริงจัง แต่แล้วเสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นทำลายความเงียบสงบ อาลีรับสายใบหน้าเขาค่อยๆเปลี่ยนเป็นเย็นชาและแข็งกร้าว เจอตัวเธอแล้วเหรอดีตามมาให้ได้เขาพูดก่อนวางสาย วรรณวิไลจ่ายว่าเขากำลังคุยกับใครกันแน่ เธอหันไปมองเขาดวงตาเขากลับเย็นเยียบราวน้ำแข็ง เธอหนีมาได้ไกลแต่ดูเหมือนเขาจะไม่ยอมปล่อยเธอง่ายๆเขาบอก วรรณวิไลรู้ทันทีว่าเขาหมายถึงคู่มั่นที่เธอทิ้งไว้ คุณรู้เรื่องของฉันได้ยังไง เธอถามด้วยความตกใจ อาลียิ้มอีกครั้งรอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความลับมืดมิด ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคนที่ก้าวเข้ามาในดินแดนของฉันเขาตอบ หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นเมื่อตระหนักว่าเธออาจหนีจากนรกหนึ่งไปสู่อีกนรก ทันใดนั้นเสียงระเบิดดังสนั่นจากท้องฟ้าสว่างวาบด้วยแสงไฟ วรรณวิไลหันไปมองควันดำลอยขึ้นจากขอบฟ้าอย่างน่าสะพรึง เกิดอะไรขึ้นเธอตะโกนถามด้วยความหวาดกลัว อาลีคว้ามือเธอแน่นดึงเธอเข้าไปในคฤหาสน์อย่างรวดเร็ว ดูเหมือนคนที่ตามเธอมาจะจริงจังเกินคาดเขาพูดเสียงกร้าว ประตูหนักปิดลงดังตูมความมืดกลืนกินเธอในพริบตา วรรณวิไลรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นของเขาที่ข้างหูเธอ อย่ากลัวฉันจะปกป้องเธอเองเขากระซิบด้วยน้ำเสียงลึก แต่ในใจเธอเต็มไปด้วยคำถามเขาคือพระเอกหรือตัวร้ายกันแน่ เสียงฝีเท้าดังก้องจากด้านนอกประตูเริ่มสั่นสะเทือน วรรณวิไลกำหมัดแน่นหัวใจเต้นแรงราวจะระเบิดออกจากอกอ แล้วจู่ๆไฟทั้งหมดในคฤหาสน์ดับลงความเงียบที่น่าสะพรึงกลายเป็นอาวุธเสียงประตูถูกกระแทกดังสนั่นจนวรรณวิไลสะดุ้งตัวลอย ความมืดในคฤหาสน์กลายเป็นกับดักที่บีบหัวใจเธอแน่น ลมหายใจของอาลีร้อนเผาข้างหูขณะเขาดึงเธอลงไปหลบหลังโซฟา อย่าขยับอย่าส่งเสียงเขากระซิบด้วยน้ำเสียงที่ตึงเครียด กลิ่นน้ำหอมของเขาปนกับกลิ่นเหงื่อจางๆทำให้เธอรู้สึกมึนงง แสงไฟจากนอกหน้าต่างสาดเข้ามาเป็นลำเมื่อรถยนต์หลายคันพุ่งถึง วรรณวิไลแอบมองผ่านช่องเล็กรถสีดำเรียงรายราวกองทัพมืด เงาคนติดอาวุธเคลื่อนไหวเร็วราวผีในความมืดสนิท พวกนั้นตามฉันมาแน่ๆเธอพูดเบาๆหัวใจเต้นแรงจนเจ็บ อาลีหันมองเธอดวงตาเขาวาวโรดราวเสือที่พร้อมขย้ำไม่ใช่แค่เธอที่พวกมันต้องการเขาตอบเสียงทุ้มลึก วรรณวิไลขมวดคิ้วคำพูดเขาทำให้เธอสับสนและหวาดกลัว คุณหมายความว่ายังไงพวกนี้เป็นใครกัน เธอถามรัวเร็ว ก่อนเขาจะตอบเสียงกระจกแตกดังลั่นจากชั้นบนของคฤหาสน์ ฝุ่นผงร่วงลงมาเหมือนหิมะขาวขณะเท้าหนักๆดังก้องเหนือหัว อาลีคว้ามือเธอแน่นดึงเธอวิ่งไปยังทางเดินลับหลังผนัง ผิวกำแพงเย็นเยือกสัมผัสปลายนิ้วเธอขณะเขากดปุ่มลับ ประตูหินเลื่อนเปิดเผยบันไดแคบมืดมิดที่ทอดลงสู่ใต้ดิน ลงไปเดี๋ยวนี้เขาสั่งเสียงเข้มจนเธอไม่กล้าขัดขืน วรรณวิไลก้าวลงไปขั้นบันไดเย็นชื้นจนเธอเกือบลื่นล้ม กลิ่นอับชื้นโชยเข้าจมูกปนกับเสียงหยดน้ำไกลๆที่น่าขนลุก อาลีตามลงมาปิดประตูหินด้านบนจนความเงียบกลืนกินทุกอย่าง นี่มันที่ไหน เธอถามขณะไฟฉายในมือเขาสว่างวาบขึ้น ห้องลับใต้ดินปลอดภัยจากทุกอย่างข้างบนเขาตอบสั้น แสงไฟฉายส่องไปยังโถงกว้างที่มีกล่องไม้และลังเหล็กเรียงราย วรรณวิไลมองด้วยความสงสัยกลิ่นโลหะจางๆลอยมาในอากาศ คุณซ่อนอะไรไว้ที่นี่ เธอถามด้วยน้ำเสียงระแวง อาลีหันมองเธอใบหน้าเขาดูเคร่งขรึมยิ่งกว่าเดิม สิ่งที่ทำให้ฉันรวยและทำให้คนอยากฆ่าฉันเขาบอก หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นคำพูดเขาทำให้เธอรู้สึกถึงอันตราย ทันใดนั้นเสียงระเบิดดังสนั่นจากด้านบนจนพื้นสั่นสะเทือน ฝุ่นผงร่วงลงมาปกคลุมผมเธอราวหมอกบางๆพวกนั้นรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่เธอตะโกนด้วยความตื่นตระหนก อาลียิ้มเย็นชามือเขาคว้าปืนพกจากกล่องข้างตัว ไม่ใช่แค่ฉันแต่เป็นเธอด้วยที่พวกมันต้องการเขาพูด วรรณวิไลชะงักคำพูดเขาทำให้สมองเธอหมุนติ้วราวพายุ ทำไมถึงเป็นฉันฉันแค่เจ้าสาวที่หนีมาเธอโต้กลับ เขาก้าวเข้ามาใกล้ดวงตาจ้องเธอราวจะเจาะเข้าไปในจิตใจ เธอรู้มากกว่าที่เธอคิดคู่หมั้นของเธอไม่ใช่คนธรรมดาเขาบอก วรรณวิไลนิ่งไปความทรงจำในงานแต่งงานผุดขึ้นมาในหัว เธอเคยได้ยินคู่หมั้นคุยเรื่องการค้าลับกับคนแปลกหน้า แต่เธอไม่เคยคิดว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเธอโดยตรง เขาค้าอาวุธและเธอเป็นกุญแจสำคัญในข้อตกลงล่าสุดอาลีเผย หัวใจเธอหยุดเต้นวินาทีหนึ่งก่อนจะเต้นแรงราวกลองแตก ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยเธอตะโกนด้วยความสับสนและกลัว อาลีวางมือบนไหล่เธอแรงบีบนั้นทั้งปลอบโยนและน่ากลัว แต่เขาคิดว่าเธอรู้และนั่นทำให้เธอเป็นเป้าเขาอธิบาย เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาประตูหินด้านบนเริ่มสั่นสะเทือน วรรณวิไลหันมองไปรอบตัวหาทางหนีแต่ไม่เจออะไรเลย เราจะทำยังไงพวกนั้นกำลังมาเธอถามด้วยความสิ้นหวัง อาลีหยิบรีโมทเล็กๆจากกระเป๋ากดปุ่มด้วยนิ้วนิ่งสงบ ผนังด้านหนึ่งเลื่อนเปิดเผยอุโมงค์ลับที่ทอดยาวมืดมิด ตามฉันมาถ้าอยากรอดเขาพูดแล้วก้าวเข้าไปในเงามืด วรรณวิไลลังเลเพียงเสี้ยววินาทีก่อนวิ่งตามเขาไปอย่างไม่คิด ลมเย็นพัดผ่านหน้าเธอในอุโมงค์กลิ่นดินชื้นฉุนจนแสบจมูก เสียงระเบิดยังดังก้องด้านหลังประตูหินคงแตกสลายไปแล้ว คุณรู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกใช่ไหม เธอถามขณะวิ่งตาม อาลีไม่ตอบแต่รอยยิ้มมุมปากเขาบอกว่าเธอเดาถูก หัวใจเธอเต้นระส่ำเมื่อนึกถึงความลับที่เขายังไม่เปิดเผย อุโมงค์พาเธอและเขาออกมาที่ลานกว้างกลางทะเลทราย รถออฟโรดจอดรออยู่ไฟหน้าสว่างจ้าท้าทายความมืด ขึ้นไปเราต้องไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เขาสั่งอย่างเร่งรีบ วรรณวิไลกระโดดขึ้นรถมือเธอสั่นจนเกือบจับพวงมาลัยไม่อยู่ เครื่องยนต์คำรามเมื่ออาลีเหยียบคันเร่งรถพุ่งทะยานไปข้างหน้า แสงไฟจากรถไล่ตามสาดมาจากพวกมันยังไม่ยอมแพ้ พวกนั้นจะตามเราทันไหม เธอถามด้วยน้ำเสียงหวาดกลัว ไม่ถ้าฉันขับเร็วกว่านี้เขาตอบแล้วเร่งความเร็วสุดขีด ทรายฟุ้งกระจายราวพายุขณะรถพุ่งผ่านเนินสูงชัน วรรณวิไลกำเบาะแน่นลมหายใจติดขัดในลำคอ แต่แล้ววิทยุในรถดังขึ้นเสียงผู้ชายแปลกหน้าดังชัดเจน อาลีอย่าคิดหนีฉันรู้ว่าเธออยู่กับนายเสียงนั้นพูด วรรณวิไลหันมองอาลีใบหน้าเขาตึงเครียดจนน่ากลัว นั่นใคร เธอถามด้วยความตกใจและสับสน คนที่อยากได้ทั้งเธอและสิ่งที่ฉันมีเขาตอบสั้น ทันใดนั้นเงาดำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นกลางท้องฟ้ายามค่ำคืน เฮลิคอปเตอร์ลำยักษ์ย้ายบินต่ำลงมาเสียงใบพัดดังสนั่นหู แสงสปอตไลท์สาดลงมาที่รถราวกับตาของมัจจุราช พวกมันเจอเราแล้ววรรณวิไลตะโกนด้วยความหวาดผวา อาลีเหยียบคันเร่งหนักขึ้นแต่รถเริ่มสั่นสะเทือนรุนแรง ยางแตกหรือเปล่า เธอถามเมื่อรู้สึกถึงการเสียสมดุล แย่กว่านั้นเขาตอบพร้อมชี้ไปที่ถังน้ำมันที่รั่วไหล วรรณวิไลมองตามน้ำมันไหลเป็นทางยาวบนพื้นทราย แสงจากเฮลิคอปเตอร์ส่องมาชัดเจน เสียงปืนดังขึ้นจากด้านบน ลงจากรถเดี๋ยวนี้อาลีตะโกนแล้วผลักเธอออกจากประตู ทั้งคู่กลิ้งตัวลงเนินทรายขณะรถระเบิดเป็นลูกไฟยักย้าย เปลวไฟลุกโชนท่ามกลางความมืดวรรณวิไลมองด้วยความตื่นตระหนก อาลีคว้ามือเธอดึงเธอวิ่งต่อไปในทะเลทรายที่ไร้จุดหมาย แต่แล้วเงาคนกลุ่มหนึ่งปรากฏขึ้นจากความมืดข้างหน้า ยินดีต้อนรับวรรณวิไลเสียงคุ้นเคยดังขึ้นจากกลุ่มนั้น เธอชะงักหัวใจหยุดเต้นเมื่อเห็นใบหน้าคู่มั่นเก่าวรรณวิไลหยุดชะงักเมื่อเห็นใบหน้าคู่มั่นเก่าที่ยิ้มเย็นชาท่ามกลางเงามืด กลิ่นควันจากรถที่ระเบิดยังลอยคละคลุ้งในอากาศร้อนระอุ คิดหนีฉันได้เหรอวรรณวิไลเสียงเขาดังราวงูพิษฉกคำพูด หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอกความกลัวฉุดรั้งขาให้แข็งทื่อ อาลียืนข้างเธอมือเขากำปืนแน่นจนข้อนิ้วซีดขาว ปล่อยเธอไปเรื่องนี้จบที่ฉันอาลีพูดด้วยน้ำเสียงท้าทาย คู่มั่นของเธอหัวเราะลั่นเสียงนั้นแหบแห้งและน่าสะอิดสะเอียน นายไม่รู้เหรอว่าเธอสำคัญแค่ไหนในเกมนี้เขาตอบกลับ เงาคนติดอาวุธหลายสิบคนโผล่จากความมืดล้อมรอบเธอและอาลี ทรายเย็นชื้นใต้เท้าเปลือยของเธอเริ่มสั่นจากฝีเท้าพวกมัน วรรณวิไลมองไปรอบตัวหัวสมองหมุนติ้วหาทางหนีที่ไม่มีอยู่ ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยเธอตะโกนด้วยความสิ้นหวังและโกรธ คู่มั่นก้าวเข้ามาใกล้กลิ่นน้ำหอมฉุนของเขาทำเธอคลื่นไส้ พ่อเธอฝากบางอย่างไว้กับเธอและฉันต้องการมันเขาบอก วรรณวิไลชะงักความทรงจำวูบเข้ามาราวสายฟ้าฟาดใจ ก่อนนี้เธอจำได้ว่าพ่อให้สร้อยคอทองคำที่มีจี้รูปแปลกๆนี่เรื่องของสร้อยคอนั่นเหรอ เธอถามด้วยน้ำเสียงสั่นเทา เขายิ้มกว้างดวงตาวาวโรดราวหมาป่าที่เห็นเหยื่อ มันไม่ใช่แค่เครื่องประดับแต่มันคือกุญแจสู่คลังลับเขาเผย อาลีหันมองเธอทันทีใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความตกใจ เธอมีของแบบนั้นจริงๆเหรอเขาถามด้วยความไม่เชื่อ วรรณวิไลสัมผัสคอตัวเองสร้อยนั้นยังห้อยอยู่ใต้ชุดขาดวิ่น เธอถอนหายใจแรงความจริงนี้หนักอึ้งราวหินทับอกอ ฉันไม่รู้ว่ามันสำคัญขนาดนี้เธอพูดด้วยน้ำตาคลอ คู่มั่นยื่นมือมาดวงตาเขาจ้องสร้อยราวจะฉีกมันออกจากคอเธอ เอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้ไม่งั้นนายนี่ตายเขาขู่พร้อมชี้ปืนไปที่อาลี วรรณวิไลตัวสั่นหัวใจฉีกขาดระหว่างความกลัวและความโกรธ อาลีก้าวไปข้างหน้าวางตัวเองขวางระหว่างเธอกับปากกระบอกปืน ถ้ามีสักคนต้องตายคงไม่ใช่เธอเขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นอ วรรณวิไลมองเขาด้วยความตื้นตันแต่ความกลัวยังครอบงำเธอ ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์ดังก้องจากท้องฟ้าที่มืดมิด เฮลิคอปเตอร์อีกสองลำพุ่งลงมาแสงไฟสาดสว่างราวกลางวัน ลมจากใบพัดพัดทรายฟุ้งกระจายจนเธอต้องยกมือป้องหน้า นี่มันอะไรกันคู่มั่นตะโกนด้วยความฉุนเฉียวและสับสน คนในชุดดำกระโดดลงจากเฮลิคอปเตอร์ปืนกลในมือพร้อมยิง วรรณวิไลมองด้วยความตกตะลึงกลุ่มใหม่นี้ไม่ใช่ลูกน้องคู่มั่น พวกนั้นเป็นใคร เธอถามอาลีด้วยน้ำเสียงหวาดผวา อาลีขมวดคิ้วดวงตาเขาเต็มไปด้วยความกังวลครั้งแรก ดูเหมือนคนที่ฉันไม่อยากเจอเขาตอบสั้นแต่หนักแน่นอ เสียงปืนดังสนั่นเมื่อกลุ่มใหม่เปิดฉากยิงใส่ลูกน้องคู่มั่น ร่างคนล้มลงบนทรายเลือดไหลนองแดงฉานใต้แสงไฟ วรรณวิไลกรีดด่องโดยไม่รู้ตัวหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด อาลีคว้ามือเธอดึงเธอก้มลงหลบหลังก้อนหินใหญ่ เราต้องหนีเดี๋ยวนี้เขาตะโกนขณะกระสุนพุ่งผ่านหัว คู่มั่นวิ่งหลบไปอีกทางปากตะโกนสั่งลูกน้องที่เหลือ วรรณวิไลรู้สึกถึงความร้อนจากกระสุนที่เฉียดหูเธอไปนิดเดียว ไปทางไหนดี เธอถามด้วยความตื่นตระหนกและหอบหายใจ อาลีชี้ไปที่รถจีปะเก่าๆที่จอดทิ้งไว้ใกล้เนินทราย นั่นคือโอกาสเดียวของเรา เขาพูดแล้วลากเธอวิ่งไป ทรายร้อนระอุไม่ฝ่าเท้าเธอขณะวิ่งฝ่าดงกระสุน เธอกระโดดขึ้นรถกลิ่นน้ำมันเก่าโชยเข้าจมูกฉุนกึก อาลีบิดกุญแจเครื่องยนต์คำรามราวสัตว์ร้ายที่ตื่นขึ้น รถพุ่งทะยานออกไปทิ้งควันและฝุ่นทรายไว้ด้านหลัง แต่แล้วเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังใกล้เข้ามาแสงไฟสาดลงมาอีกครั้ง พวกมันไม่ยอมปล่อยเรา วรรณวิไลตะโกนด้วยความสิ้นหวัง อาลีเหยียบคันเร่งสุดแรงรถกระเด้งกระดอนบนพื้นขรุขระ ทันใดนั้นเสียงระเบิดดังสนั่นใกล้ตัวรถจนเธอรู้สึกถึงแรงสั่น มันยิงจรวดใส่เรา เธอกรีดร้องขณะควันพุ่งขึ้นข้างหน้า อาลีหักพวงมาลัยรถเอียงเกือบคว่ำก่อนพุ่งลงหลุมทรายลึก ความมืดกลืนกินรถทั้งคันเสียงเครื่องยนต์ดับลงฉับพลัน วรรณวิไลหายใจหอบมือกุมหน้าอกที่เต้นระรัวไม่หยุด เรารอดไหม เธอถามด้วยน้ำเสียงแหบแห้งและหวาดกลัว อาลีหันมองเธอใบหน้าเขามีรอยเลือดไหลจากหน้าผาก ยังไม่แน่แต่เรายังไม่ตาย เขาตอบด้วยรอยยิ้มเจ็บปวด เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาเหนือหลุมทรายที่พวกเขาหลบอยู่ วรรณวิไลเงยหน้าขึ้นเห็นเงาดำของชายในชุดทหารยืนมองลงมา ออกมาเดี๋ยวนี้อาลีฉันรู้ว่านายอยู่ข้างล่าง เสียงนั้นพูด วรรณวิไลตัวสั่นเมื่อตระหนักว่านี่ไม่ใช่คู่มั่นของเธอ นั่นใครอีกแล้ว เธอกระซิบถามด้วยความหวาดผวา อาลีมองเธอดวงตาเขาเต็มไปด้วยความลับที่มืดมิด คนที่ฉันเคยทรยศและเขากลับมาแก้แค้น เขาตอบ หัวใจเธอหยุดเต้นวินาทีหนึ่งความจริงนี้หนักหน่วงเกินรับไหว นายทำอะไรไว้ เธอถามด้วยน้ำเสียงที่ทั้งโกรธและกลัว ก่อนเขาจะตอบเสียงปืนดังขึ้นจากด้านบนร่างหนึ่งล้มลงมา เลือดหยดลงบนหน้าวรรณวิไลเลือดอุ่นๆหยดลงบนหน้าวรรณวิไลจนเธอกรีดร้องลั่นด้วยความตกใจ ร่างชายในชุดทหารกลิ้งตกลงมาจากขอบหลุมทรายอย่างน่าสยดสยอง กลิ่นคาวเลือดฉุนจมูกขณะลมร้อนพัดผ่านทะเลทรายที่เงียบสงัด อาลีคว้ามือเธอดึงเธอลุกขึ้นจากหลุมด้วยแรงกระชากรวดเร็ว เราต้องไปเดี๋ยวนี้พวกมันฆ่ากันเองแล้วเขาตะโกนเสียงสั่น วรรณวิไลมองไปรอบตัวเสียงปืนยังดังก้องจากระยะไกล เงาคนวิ่งวุ่นวายท่ามกลางแสงไฟจากเฮลิคอปเตอร์ที่บินวน ทรายร้อนระอุไม่เท้าเธอขณะวิ่งตามอาลีไปแบบไม่คิดชีวิต นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เธอถามด้วยลมหายใจหอบกระชั้น อาลีไม่ตอบแต่ดวงตาเขาวาวโรจน์ด้วยความลับที่ยังไม่เปิดเผย ทั้งคู่พุ่งไปหลบหลังซากรถที่ระเบิดกลิ่นน้ำมันยังคละคลุ้ง วรรณวิไลสัมผัสสร้อยคอที่คอเธอมันร้อนราวถูกไฟเผา สร้อยนี่คือต้นเหตุทั้งหมดใช่ไหม เธอถามด้วยน้ำเสียงโกรธ อาลีหันมองเธอใบหน้าเขามีเหงื่อไหลย้อยปนกับเลือดแห้ง มันคือกุญแจสู่คลังอาวุธที่ฉันเคยขโมยมาเขาสารภาพ วรรณวิไลชะงักหัวใจเธอเต้นแรงราวจะฉีกอกออกมา นายขโมยจากใครแล้วทำไมถึงลากฉันเข้ามาเธอตะคอก จากองค์กรที่ฉันเคยทำงานด้วยเขาตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาเธอหันไปมองด้วยความหวาดกลัว คู่มั่นเก่าของเธอเดินออกจากเงามืดปืนในมือเล็งมาที่เธอ ในที่สุดก็เจอเธอสักทีวรรณวิไลเขาพูดด้วยรอยยิ้มเย็นชา วรรณวิไลตัวสั่นกลิ่นน้ำหอมฉุนของเขาทำเธอคลื่นไส้หนักกว่าเดิม เอากุญแจนั้นมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นนายนี่ตายเขาขู่แล้วชี้ปืนไปที่อาลี อาลีก้าวไปข้างหน้ายกมือขึ้นราวยอมจำนนต่อสถานการณ์ ปล่อยเธอไปฉันจะให้ทุกอย่างที่นายต้องการเขาบอก วรรณวิไลมองเขาด้วยความตกตะลึงหัวใจเธอเต้นระส่ำไม่หยุด นายไม่ต้องทำแบบนี้เธอตะโกนด้วยน้ำตาที่ไหลลงมา คู่มั่นหัวเราะลั่นเสียงนั้นดังก้องท่ามกลางทะเลทรายเงียบสงบ ความรักช่างน่าสมเพชอาลีนายแพ้แล้วเขาพูดเยาะเย้ย ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นจากขอบฟ้าที่มืดมิด รถหุ้มเกราะพุ่งเข้ามาฝุ่นทรายฟุ้งกระจายราวพายุหมุน วรรณวิไลยกมือป้องหน้าลมแรงพัดผมเธอปลิวไสววุ่นวาย นี่มันอะไรกันอีกคู่มั่นตะโกนด้วยความฉุนเฉียวและสับสน ประตูรถหุ้มเกราะเปิดออกชายในชุดสูทสีดำก้าวลงมา ใบหน้าคมเข้มของเขาดูคุ้นตาวรรณวิไลรู้สึกถึงความหนาวเย็น พ่อเธออุทานออกมาเมื่อจำได้ว่าเขาคือพ่อของเธอ คู่มั่นหันขวับดวงตาเขาเบิกกว้างด้วยความตกใจและโกรธ นายยังไม่ตายเหรอฉันฆ่านายไปแล้วเขาตะโกนลั่น พ่อของวรรณวิไลยิ้มเย็นชามือเขาถือปืนพกที่เงาวับ นายฆ่าคนผิดคู่มั่นของลูกสาวฉันเขาตอบด้วยน้ำเสียงนิ่ง วรรณวิไลมองพ่อด้วยความงุนงงหัวสมองหมุนติ้วราวพายุ พ่อมีชีวิตอยู่ได้ยังไงหนูเห็นศพของพ่อเธอถาม นั่นคือตัวปลอมเพื่อหลอกทุกคนให้เชื่อว่าฉันตายเขาเผย อาลีก้าวถอยหลังดวงตาเขาเต็มไปด้วยความระแวงฉับพลัน แล้วนายรู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกใช่ไหม เขาถามพ่อของเธอ พ่อของวรรณวิไลหันมองอาลีรอยยิ้มของเขาดูอันตรายยิ่งขึ้น ฉันวางแผนทุกอย่างรวมถึงให้เธอช่วยลูกสาวฉันเขาบอก วรรณวิไลรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไหลลงกระดูกสันหลังทันที หนูเป็นแค่หมากในเกมของพ่อเหรอ เธอถามด้วยน้ำตาไหล พ่อของเธอก้าวเข้ามาใกล้มือเขายื่นมาสัมผัสไหล่เธอเบาๆลูกคือกุญแจสำคัญที่ทำให้เราชนะทั้งหมดเขาตอบ ทันใดนั้นเสียงปืนดังขึ้นคู่มั่นของเธอล้มลงกองกับพื้น เลือดไหลนองจากหน้าผากเขาวรรณวิไลกรีดด่องด้วยความตกใจ พ่อทำอะไรลงไปเธอตะโกนขณะมองร่างที่ไร้ลมหายใจ กำจัดคนที่ทรยศเราพ่อของเธอพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา อาลีคว้ามือวรรณวิไลดึงเธอถอยห่างจากพ่อของเธอทันที เราต้องหนีเขาไม่ใช่คนที่เธอคิดเขากระซิบด้วยความเร่งรีบ วรรณวิไลมองพ่อดวงตาเขาดูมืดมิดราวบ่อน้ำลึกไร้ก้น พ่อต้องการอะไรจากหนูกันแน่ เธอถามด้วยน้ำเสียงสั่น พ่อของเธอยิ้มกว้างมือเขาชี้ไปที่สร้อยคอที่คอเธอ ของที่อยู่ในนั้นจะทำให้ฉันครองทุกอย่างเขาบอก วรรณวิไลสัมผัสสร้อยหัวใจเธอเต้นแรงเมื่อเข้าใจความจริง มันไม่ใช่แค่คลังอาวุธแต่มันคืออำนาจทั้งหมดอาลีพูด พ่อของเธอก้าวเข้ามาปืนในมือเล็งมาที่อาลีอย่างไม่ลังเล ถอยไปอาลีไม่งั้นนายตายเหมือนมันเขาขู่ด้วยน้ำเสียงกร้าว วรรณวิไลรู้สึกถึงความร้อนจากสร้อยที่แนบชิดผิวเธอ เธอฉีกมันออกจากคอโยนมันลงบนทรายด้วยความโกรธ หนูจะไม่ให้ใครได้มันเธอตะโกนด้วยน้ำตาที่ไหลอาบหน้า พ่อของเธอชะงักดวงตาเขาเต็มไปด้วยความฉุนเฉียวฉับพลัน ลูกทำอะไรลงไปเขาตะโกนแล้วก้มลงไปคว้าสร้อยนั้น ทันใดนั้นแสงสว่างวาบจากสร้อยระเบิดเล็กๆดังขึ้นในมือเขา ร่างพ่อของเธอกระเด็นถอยหลังเลือดไหลจากมือที่ฉีกขาด วรรณวิไลมองด้วยความตกตะลึงหัวใจเธอหยุดเต้นวินาทีหนึ่ง มันมีกับดักซ่อนอยู่อาลีพูดด้วยน้ำเสียงที่ทั้งตกใจและโล่ง พ่อของเธอนอนครวญครางบนพื้นทรายใบหน้าเขาบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บ วรรณวิไลหันมองอาลีน้ำตาไหลลงมาขณะหัวเราะออกมาด้วยความบ้าคลั่ง ทุกอย่างจบแล้วใช่ไหม เธอถามด้วยน้ำเสียงที่แตกสลาย อาลีก้าวเข้ามากอดเธอแขนเขาอบอุ่นท่ามกลางความหนาวเย็น จบแล้วสำหรับพวกมันแต่ไม่ใช่สำหรับเราเขากระซิบ วรรณวิไลบอกเขาหัวใจเธอเต้นช้าลงเป็นครั้งแรกในรอบวัน แต่แล้วเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังขึ้นอีกครั้งจากขอบฟ้าที่ห่างไกล อาลีเงยหน้าขึ้นดวงตาเขาเต็มไปด้วยความหวาดระแวงใหม่ หรือบางทีมันอาจจะยังไม่จบเขาพูดด้วยน้ำเสียงตึงเครียด วรรณวิไลหันมองตามแสงไฟจากท้องฟ้าสาดลงมาอีกครั้ง หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นเมื่อเห็นเงาคนในชุดสูทลงจากเครื่องบิน ลูกสาวของฉันเสียงผู้หญิงดังขึ้นจากเงานั้น วรรณวิไลชะงักมองหน้าอาลีด้วยความตกใจที่ไม่อาจซ่อนได้ แม่ของฉันตายไปแล้วเธอตะโกนด้วยน้ำเสียงสั่นเทา ผู้หญิงคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้รอยยิ้มของเธอดูเย็นชาและลึกลับ ไม่เคยตายเลยวรรณวิไลฉันคือคนที่เริ่มทุกอย่างนี้เธอบอก วรรณวิไลรู้สึกโลกหมุนคว้างหัวใจเธอแตกสลายด้วยความจริงใหม่